วันหยุดของน้องน้ำพุครับ เราก็มาดูเต่า น้ำพุน้ำพุ น้ำพุมาดูเต่า
พ่อมันมีแค่เต่า
พี่ภูมิ เขาเรียกว่าเต่าอะไร
เต่า阿拉斯加
เต่าอะไรนะ
เต่า阿拉斯加เต่ายักษ์
เหรอ
เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งทั้ง คู่แฝด นกแก้วมาคอ
ไปดูอะไร
แก้วมาคอ
อยู่ไหน
อาปาไปซื้อแครอทมาจาก
แครอทอยู่ไหนลูก
ซื้อแครอท
ไปไปไปซื้อแครอทแครอทอยู่ไหน ไปเราไปซื้อแครอทกัน เดี๋ยวไปดูแครอทก่อนไปซื้อแครอทมาให้เต่านะครับ
พ่อมา พ่อเฮ้ย อินซี นกอินซี
ไม่ไปซื้อแครอทมาให้เต่าก่อนน้ำพุไปเอาแครอทมาให้เต่าแล้ว
พ่อนี่ มีสัตว์หายากเลยตัวหนึ่งยุงน่ะ จิ้งจอกทะเลทราย
พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิเอาเอาเอาอาหาร เอาอาหารไปให้ปลาให้น้ำพุเอาแครอทไปให้เต่า
ผู้จะเอาเต้าผู้เอาปลา
โอเคโอเค น้ำพุจะเอาอะไรครับ
แครอท
เอาแครอทเอาไปให้อะไรลูก เอาไปให้เต่า
เอาเอาให้มันดีๆมันจะสดมือแครอท
ดูน้องเอาอาหารไปให้ปลานะครับ เราก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับอาหารสัตว์
สี่ร้อย
หนึ่งแก้วยี่สิบบาทสองแก้วสี่สิบบาทสามแก้วห้าสิบบาทนะครับ
เอ๊ะ
เอาถือเอาถือเอา
อุ้ย พี่ภูมิ
เอามามา ได้แล้วเราก็ไปให้อาหารกัน
พ่อมันมันเบิ่งที่จอกทะเลทรายก่อนพ่อยังไม่ได้เบิ่ง
อยู่ไหน
มันรักมันอยู่นี่ มันอยู่ในแจกัน
อะไรนะ
ที่จอกทะเลทรายอยู่ในแจกัน
จิ้งจอกทะเลทรายมันอยู่ไหน
ในแจกัน
ไปไปดูเต่าก่อนให้อาหารเต่า พี่ภูมิพี่ภูมิเอาอาหารให้เต่าอย่าให้มันกัดมือเอาให้ด้วยกันกับน้อง
นี่ดู
โอ้โหเต่าเต่าเต่าตัวใหญ่มากเลย
เอายิ้มเร็วเร็วยิ้มยิ้ม
ระวังมันกัดมือนะลูก
เอา
เอาเอาเอาให้เอาให้มันเอาให้มันไกลๆ น้ำพุน้ำพุ
หาเพื่อนมันละกัน
โอ้ น้ำพุรูปกระดองมันดิ จับมันได้ไหม
แต่ว่าลูกมันเลย ไม่เอาหนูไม่กล้าจับ
แข็งมัน
เอา
กระโดด
หินอ่ะ
จับน้องเบา
จับเบาๆจับเบาๆ ตัว ตัวตัวเต่าตัวเต่ากับน้ำพุเท่ากันเลย
น้องนุ่มมากเลย
อุ้ย
ป๊าป๊าดูน้อง
อันนี้มันอยู่ในน้ำ
โอเคครับ